สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนนะครับผมเอาสำหรับมื้อนี้เนาะครับผมกับวันที่สิบสองแล้วนะครับผมสิบสองแล้วเนาะเอาสำหรับ มื้อวานนี้นะครับแอดกับบ่ได้ลงคลิปให้เพื่อนๆนะครับเพราะว่าแอดก็ได้ติดธุระนะครับไปทางไกลจักหน่อยเนาะเมื่อวานนี้เนาะไปพุ่นละครับจังหวัดสุรินทร์นะครับผมไปสุรินทร์เนาะโอ้นะครับผมบ้านเมืองนะครับเดินทางไกลเลยนะครับผมกลับขึ้นมาก็โอ้ยนะครับผมไปแต่เช้านะครับผมกลับขึ้นมาประมาณสี่ทุ่มกว่านะครับผมมาฮอดบ้านเนาะสี่ทุ่มกว่านะครับผมไปไกลเลยนะครับไปธุระทางส่วนรวมจักหน่อยนะครับผมพาเพิ่นไปเนาะเพราะว่าทางหมู่บ้านของเฮาก็มีความลงมติกันนะครับเพิ่นไปเบิ่งรถนะครับผมเพิ่นว่าสิซื้อรถถวายวัดเนาะนะครับผมในหมู่บ้านของเฮานะครับผมทางคณะกรรมการเพิ่นหลายๆคนลงความเห็นกันว่าซื้อรถถวายวัดนะครับเพื่อเป็นยานพาหนะในการเดินทางไปหันไปนี่เพื่อความสะดวกเนาะนะครับผมอันนี้เพิ่นก็ได้ลงมติกันก็เลยไปเบิ่งนะครับผมไปถึงจังหวัดสุรินทร์เลยนะครับผมเอากะว่ากันไปเนาะนะครับผมแต่ก็ยังบ่ทันได้ได้สำเร็จดอกเพราะว่าตกลงกันยังบ่ทันเรียบร้อยเนาะเอากะว่ากันไปนะครับผมเอาสำหรับมื้อนี้เนาะเฮากะสิมาเบิ่งเลขนะครับผมเลขของเฮาในมื้อนี้เนาะเฮากะสิ มา เบิ่งเลขล่างนะครับผมเลขของเฮามื้อนี้เป็นเลขล่างเนาะเลขล่างของเฮาในชุดนี้นะครับผมที่เฮาเห็นอยู่นี่เนาะเฮาสิใช้ชุดที่มันเดินเข้ามาในงวดที่ผ่านมานั่นก็คือสูตรนี้นะครับผมอันนี้นะครับผมเป็นหลักสิบนะครับหลังจากหลุดมาสองงวดเฮาพักไว้นะครับอันนี้เฮาพักสูตรไปหลังจากหลุดมาสองงวดเฮาพักสูตรไว้นะครับผมแล้วก็งวดนี้นะครับเฮาก็ลงสนามไปนะครับผมในงวดที่ออกเก้าสองนี่เนาะนี่นะครับผมออกเก้าสองเฮาก็ลงไปนะครับผมแล้วก็งวดที่ผ่านมานั้นเฮาก็เอาหลักสิบตัวนี้ลงสนามเพื่อกันนะครับผมก็คือนะครับผมเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนี่เนาะครับเฮาลงไปเนาะในหลักสิบนะครับสำหรับเลขในงวดที่ผ่านมากับเลขสามนี่เข้าไปที่หลักสิบล่างเนาะออกสามสิบเนาะแล้วบานที่นี่นะครับผมในงวดนี้นะครับผมได้ไปที่หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับผมหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หลักสิบนะครับผมเฮาเสี่ยวตัวนี้เนาะหลักสิบล่างนะครับผมเฮาก็เอามาเขียนที่นี่นะครับหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สำหรับหลักหน่วยนะครับผมหลักหน่วยนั่นก็คือสูตรนี้นะครับผมสูตรนี้เดินมาตั้งแต่เดือนเมษายนปีหกสี่นะครับผมปีกายนี่เนาะนะครับเดินยาวมานะครับเดินยาวมาหลุดงวดหนึ่งนะครับก็คือหลุดงวดที่ออกหกสองนี่นะครับผมเลขหลักหน่วยล่างนะครับผมแล้วงวดล่าสุดนี่นะครับผมเข้ามาอีกนะครับผมหลักหน่วยล่างเนาะเลขงวดที่ผ่านมานี่ได้เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองได้เลขหกโตนะครับแล้วบานที่นี่เลขก็ออกไปที่สามศูนย์เลขศูนย์ตัวนี้นะครับเข้าไปที่หลักหน่วยล่างนะครับผมเนาะแล้วบานที่นี่สำหรับงวดนี้ได้ไปที่สี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้า นะครับผมงวดนี้มันเดินต่อนะครับผมเดินต่อมาเฮากะเสียเอาตัวนี้นะครับผมเอาตัวนี้ต่อเนื่องเลยนะครับเพื่อนๆเนาะแล้วบานที่นี่เฮากะเขียนลงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับหลักสิบหลักหน่วยพร้อมนะครับผมแล้วเฮากะจับคู่ออกมาแล้วได้สามสิบคู่นะครับผมสามสิบคู่นี่นะครับผมมันหลายบ่มันหลายนะครับมันเยอะเนาะแล้วบานที่นี่เฮาสิตัดด้วยแต้มรวมนะครับผมเฮาสิตัดโดยแต้มรวมเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับเพื่อนเนาะงวดที่ผ่านมานั่น เฮาตัดด้วยแต้มรวมด้วยเลขสามสิบคู่นะครับผมเลขสามสิบคู่ที่เฮาตัดแต้มรวมเฮาสิตัดคืองวดนี้นะครับ งวดวันที่ หนึ่งกุมภานะครับผมงวดวันที่หนึ่งกุมภาที่ผ่านมานั่นนะครับผมเฮาตัดแต้มรวมโดยใช้แต้มรวมตัดเลขสามสิบคู่นะครับเพื่อนเนาะเฮาสิ ขยายมันก็สิบ่เห็นเบิดทุกตัวเอาเอาจังซี่นี่แบบนี้เนาะนี่เห็นเบิดทุกตัวแล้วนะครับนี่คือ หลักสิบงวดที่ผ่านมานะครับผมเก้าศูนย์หนึ่งสองสามงวดที่ผ่านมาหลักหน่วยเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับจับคู่กันแล้วได้สามสิบคู่นี่นะครับผมแล้วบานที่นี่เฮาตัดโดยแต้มรวมแต้มรวมของเฮาคือตัวนี้นะครับศูนย์ หนึ่ง สาม สี่นะครับผมศูนย์ หนึ่ง สาม สี่แต้มรวมตัวนี้นะครับสิบกว่างวดแล้วนะครับยังบ่ทันหลุดจักเทียนะครับแต้มรวมเลขล่างนะครับสองตัวล่างแต้มรวมนะครับผมเพื่อนเนาะนี่นะครับแล้วเอามาตัวนี้นะครับศูนย์ หนึ่ง สาม สี่เอามาจับสามสิบคู่นี่ได้เลขไปทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่นะครับผมได้เลขไปทั้งหมดสิบสี่คู่นะครับผม เลขสิบสี่คู่นี้นะครับผมที่เขาจับออกมาแล้วนะครับ ได้เลขไปสิบสี่คู่แล้วบานที่นี่เลขสิบสี่คู่นี่นะครับผมเราจับแต้มรวมสูตรที่สองนะครับผม แต้มรวมสูตรที่สองของเฮานั่นนะครับเรา จับแต้มรวมชนแต้มรวมนะครับผม เฮาจับแต้มรวมชนแต้มรวม ก็คือในสูตรนี้นะครับผม ในสูตรนี้มันเป็นเลขห้าโตนะครับผม มันเป็นเลขชนเลขเลขชนสองสูตรก็คือตัวนี้นะครับผมตัวนี้เนาะนี่คือ นะครับแต้มรวมของเฮาได้งวดต่องวดที่ผ่านมาก็ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่นะครับศูนย์ หนึ่ง สาม สี่นี่นะครับผมนี่มันได้ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่นะครับผมแล้วบานนี้สูตรที่สองได้ไปที่สาม ห้า เจ็ด แปด เก้านะครับก็คือสูตรที่สองก็คือสูตรนี้นะครับนี่สูตรนี้งวดที่ผ่านมานั้นได้สาม ห้า เจ็ด แปด เก้านะครับสาม ห้า เจ็ด แปด เก้าเฮาเอามาเทียบชนนะครับเทียบชนแต้มรวมนะครับนี่สาม ห้า เจ็ด แปด เก้าเลขสองสูตรนี้นะครับเอามาเทียบชนแล้วชนไปที่เลขสามตัวเดียวนะครับผมชนไปที่สามแต้มเพียงตัวเดียวในงวดที่ผ่านมานั่นนะครับแล้วบานที่นี่เฮาก็จับเอาสามแต้มตัวเดียวนะครับผมเอาสามแต้ม แต้มเดียว ในเลขแต้มรวมทั้งหมดของเลขล่างนะครับเพื่อนๆเนาะแล้วเฮามาจับ เด่นไปที่แต้มสามนะครับผมเลขมันเด่นไปที่แต้มสามเพียงแต้มเดียวก็คือตัวนี้นะครับที่เขาวงไว้เนาะแต้มสามแต้มเดียวเลขสามสิบคู่นี้นะครับผมเลขสามสิบคู่นี้มีแต้มสามอยู่ทั้งหมดสามคู่นะครับผมมีแต้มสามทั้งหมดสามคู่ก็คือสอง หนึ่งนะครับผม สอง หนึ่งก็คือตัวนี้นะครับผมสอง หนึ่งก็คือตัวนี้หนึ่ง สองก็คือตัวนี้นะครับหนึ่ง สอง สอง หนึ่ง และสามศูนย์เลขสามสิบตัวนี้มีแต้มร่วมอยู่ทั้งหมดสามคู่เท่านั้นสามแต้มนะครับผมมีสามแต้มอยู่สามคู่ก็คือหนึ่ง สอง สอง หนึ่งแล้วก็สามศูนย์เข้ามาเขียนใส่นี่นะครับผม หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สาม ศูนย์มีสามคู่เท่านี้แต้มสามภายในสามสิบคู่นี้ แล้วผลการออกสลากเลขออกมาไปที่สามศูนย์นะครับผม เลขล่างออกไปที่สามศูนย์นะครับผม เลขสามศูนย์ตัวนี้นะครับผมเข้าไปที่สองตัวล่างนะครับ เลขสามศูนย์ตัวนี้เข้าไปที่ สองตัวล่างนะครับเพื่อนๆเนาะนี่ในงวดที่ผ่านมานะครับผมนี่เข้าไปที่สองตัวล่างสามศูนย์ นะครับแล้วสำหรับงวดนี้นะครับผมงวดวันที่ สิบเจ็ดมกราคมสองพันเออสิบเจ็ดกุมภาพันธ์โอ้ยเริ่มแล้วเริ่มแล้วนะครับสิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเฮาสิมาเบิ่งเลยว่าเลขแต้มร่วมของเฮานั่นนะครับมันสิได้ตัวใดในงวดนี้นะครับสูตรที่หนึ่งนะครับผม เลขแต้มร่วมของเฮาสูตรที่หนึ่งนะครับงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมนี้นะครับผม เอ้ยสิบเจ็ดกุมภาโอ้ยมกราอยู่เลยเนาะครับสิบเจ็ดกุมภาได้ไปที่เจ็ดแปดศูนย์หนึ่ง นะครับแต้มร่วมสองตัวล่างเจ็ดแปดศูนย์หนึ่ง สูตรที่หนึ่งนะครับผมได้ไปที่นะครับผมเขาที่เขียนเส้นนี้เนาะแต้มรวมเจ็ด แปด ศูนย์หนึ่งนะครับผม เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งนี่บานที่นี่นะครับ เฮ้าสิจับเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งนี่มีจะคู่นะครับผม มีกี่คู่ทั้งหมดมีกี่คู่นะครับผมเจ็ดแปดศูนย์หนึ่ง เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งก็จะมีนะครับผม หกสี่ศูนย์แต้ม นะครับ หกห้าหนึ่งแต้ม เข้าแต้มหนึ่ง หกหกสองแต้มไม่มีหกเจ็ดสามแต้มไม่มีนะครับผม หกแปดสี่แต้มไม่มีหกเก้าห้าแต้มไม่มี เจ็ดสี่หนึ่งแต้มเข้าแต้มหนึ่ง เจ็ดห้าสองแต้มไม่มี นะครับเจ็ดห้าสองแต้มไม่มี เจ็ดหกสามแต้มไม่มีเจ็ดเจ็ดสี่แต้มไม่มีเจ็ดแปดห้าแต้มไม่มีเจ็ดเก้าหกแต้มไม่มี แปดสี่สองแต้มไม่มีแปดห้าสามแต้มไม่มีแปดหกสี่แต้มไม่มี แปดเจ็ดห้าแต้มไม่มีแปดแปดสี่แต้มหกแต้มไม่มี แปดเก้าเจ็ดแต้มนะครับแปดเก้าเจ็ดแต้ม เบิ่งซอยกันเด้อแต้มหางเทียมันกะเฮาก็ลืมเนาะ นี่นะบ่มีเนาะบ่มีเนาะซุมนี้เนาะนะครับผมแล้วก็ เก้าสี่สามแต้มไม่มีเก้าห้าสี่แต้มไม่มีเก้าหก ห้าแต้มไม่มีเก้าเจ็ดหกแต้มไม่มีเก้าแปดเจ็ดแต้ม นะครับ เก้าเก้าแปดแต้ม นะครับผมศูนย์สี่สี่แต้มบ่มีศูนย์ห้าห้าแต้มบ่มีศูนย์หกหกแต้มศูนย์เจ็ดเจ็ดแต้ม นะครับแล้วบานที่นี่ศูนย์แปดแปดแต้ม นะครับ ศูนย์เก้าเก้าแต้มนะครับ เก้าแต้มบ่มีเนาะ นะครับผม แล้วที่นี่นะครับผมเฮาสิได้เลขไปทั้งหมด ที่จับแต้มร่วมแล้วก็คือหนึ่งหกสี่หกห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเฮาสิได้เลขแปดคู่นะครับผมก็คือหกสี่หกห้าเนาะ หกสี่ หกห้า เจ็ดสี่นะครับผม แล้วก็แปดเก้า แล้วก็เก้าแปด แล้วก็ศูนย์เจ็ด แล้วก็ ศูนย์แปด นะครับผมเฮาสิได้เลขไปทั้งหมดแปดคู่นะครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมันขาดตัวใดล่ะขาดเก้าเก้าอ๋อเก้าเก้าเอาอยู่บ่นะครับขาดเก้าเก้าเนาะ ขาดเก้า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 ก็เอาเพราะว่ามันเข้าแต้มนี่ นะครับมันเข้าแต้มแปดเนาะ ได้ไปทั้งหมดแปดคู่นะครับผมแปดคู่นี้นะครับเพื่อนๆเนาะเฮามาได้มาแล้วแปดคู่สำหรับเลขล่างนะครับ เลขล่างเฮาได้มาแปดคู่แล้วบาทที่นี่นะครับเฮาสีมาจับชนนะครับผม ในเลขสูตรนี้นะครับผมเข้ามาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนก็คือแต้มร่วมตัวนี้นะครับผม เข้ามาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะครับเดินมาได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเดินมาได้เจ็ดงวดนะครับยังบ่ทันหลุดจากเจียได้เลขงวดละหกโตจับชนสองสูตรนะครับผมจับชนสองสูตรคือกันตัวใดเอาตัวนั้นนะครับงวดนี้ได้สอง สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับเลขออกสองแต้มเข้าแต้มสองนะครับผมเลี้ยวบานที่นี่งวดนี้นะครับแปดสองเข้าแต้มศูนย์งวดนี้ออกแปดสามเข้าแต้มหนึ่งงวดนี้ออกสามหกเข้าแต้มเก้างวดนี้ออกเก้าสองเข้าแต้มหนึ่งงวดที่ผ่านมานั้นนะครับผมได้ไปที่สามห้าเจ็ดแปดเก้าเลขออกไปที่สามศูนย์เข้าแต้มสามเลขสามตัวนี้นะครับผมสามห้า เจ็ดแปดเก้านี่มันมาชนตัวนี้นะครับผมสามห้าเจ็ดแปดเก้านี่นะครับมาชนศูนย์หนึ่งสามสี่ชนสามตัวเดียวจับไปที่แต้มสามได้สามศูนย์และก็หนึ่งสองสองหนึ่งตามสูตรนั้นสามคู่เข้าไปที่สามศูนย์แล้วงวดนี้ ได้ไปที่นะครับผมงวดนี้ได้ไปที่ วันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นี้นะครับผมแต้มร่วมสูตรที่สองของเฮานี่ได้ไปที่สอง สาม สี่ หก เจ็ดนะครับสอง สาม สี่ หก เจ็ดนะครับเปิดเนาะสอง สาม สี่ หก เจ็ดเฮาเสียวมาเขียนเสนีเลยครับผมสอง สาม สี่ หก เจ็ดเพื่อที่เทียบชนนะครับผมสอง สาม สี่ หก เจ็ดเฮาสิมาเขียนเสนีนะครับผม สอง สาม สี่ หก เจ็ดนะครับนี่คือแต้มร่วมสองสูตรนะครับชนกันนะครับเหมือนงวดที่ผ่านมานั่นเป๊ะเลยนะครับ แล้วบานที่นี่เฮาสีมาเบิงมาเลขตัวใดมันคือกันในแต้มร่วมของเฮาสองสูตรนี้ เลขสองบ่มีเลขสามบ่มีเลขสี่บ่มีเลขหกบ่มีเลขเจ็ดมีนะครับผม มีเลขเจ็ดเพียงตัวเดียวนะครับเพราะฉะนั้นแต้มร่วมของเฮาจะชนไปที่ เลขเจ็ดนะครับผมเจ็ดแต้ม นะครับผมงวดนี้เจ็ดแต้ม เลขเจ็ดแต้มอยู่นี่มีคู่ใดแน่ที่เป็นเจ็ดแต้ม นะครับผมศูนย์แต้มหนึ่งแต้ม หนึ่งแต้ม เจ็ดแต้มนะครับผมเจ็ดแต้มก็คือแปดเก้า นะครับผมแปดเก้าแล้วก็เก้าแปด นะครับผมแล้วก็ศูนย์เจ็ด มีสามคู่ที่เป็น เลข แต้มเจ็ดนะครับผมแต้มเจ็ดก็คือมีแปดเก้า เก้าแปด ศูนย์เจ็ด สามคู่นี่นะครับผม เลขล่างงวดวันที่ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม ได้ออกมาแล้วสามคู่นี่นะครับผม แปดเก้า เก้าแปด ศูนย์เจ็ด นะครับผม นะครับเพื่อนๆนี่นะครับได้ออกมาแบบนี้เลยนะครับผมแล้ววานที่นี่ทายสิฟันนะครับผมทายสิฟันให้เหลือคู่เดียวเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเฮาสิไปหาเฟ้น เลขเด่นล่างมาเพื่อสิมาฟันเด่นให้เหลือเพียงคู่เดียวเท่านั้นนะครับเพื่อนๆเอาแล้ววานที่นี่คลิปนี้นะครับผมเพื่อนๆสิฝากเพื่อนๆไว้แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมเลขล่างของเฮาตามสูตรนะครับเลขงวดนี้แต้มเจ็ดเพียงแต้มเดียวนะครับผมแล้วบานที่นี่ทาแต้มเจ็ดนะครับผม ทาแต้มเจ็ดนี่ ในเลขหนึ่งร้อยคู่นะครับ แต้มเจ็ดมันสิมีตัวใดเนี่ยนะครับ เฮาสิมาเขียนล่องเบิ่งจักหน่อยนะครับเลขแต้มเจ็ดนะครับ แต้มเจ็ด ในเลขร้อยคู่นี่นะครับ ในเลขร้อยคู่สิมีแต้มเจ็ดจักคู่นะครับอันนี้คือแต้มเจ็ดเท่าที่เขียนไปนี่เนาะ นี่คือแต้มเจ็ด นะครับโอ้ยบานคือเป็นโบบาโบบามสินะครับผม นี่คือแต้มเจ็ดเนาะแล้ววันที่นี่เฮาสิเขียนแต้มเจ็ดนี่นะครับ เลขร้อยตัวสิมีแต้มเจ็ดจะคู่นะครับเฮาสิไปตั้งแต่เลขศูนย์นะครับผมศูนย์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเจ็ด แปด เก้านะครับผม ตั้งแต่ศูนย์ฮอดเก้านะครับผมเลขหลักศูนย์ถึงหลักเก้ามีแต้มเจ็ดอยู่จีตัวนะครับผม เฮาก็สิจับไปเลยนะครับผมเลขศูนย์นี่สิมีแต้มเจ็ดก็คือศูนย์เจ็ดนะครับผมศูนย์เจ็ด แต้มเจ็ดนะครับศูนย์เจ็ดแต้มหนึ่ง ก็คือหนึ่งหกนะครับผมแต้มเจ็ดเนาะ แต้มสอง เลขหลักสองนะครับหลักสองก็คือสองห้า นี่คือแต้มเจ็ดนะครับผมทั้งหมดเลยเพราะว่าเลขมันเด่นแต้มเจ็ดเพียงแต้มเดียวเท่านั้นในงวดนี้นะครับสามนะครับสามยังเป็นสามเจ็ดนะครับผมสามยังได้เจ็ดก็คือสามสี่นะครับผมสี่หนังสี่ยังได้เจ็ดนะครับผม ก็คือสี่สามนะครับผมห้ายังได้เจ็ดก็คือห้าสองนะครับ ห้าสอง หกยังได้เจ็ด นะครับผมก็คือหกหนึ่งนะครับได้เจ็ด เจ็ดยังได้หนึ่งครับผมโอ้เจ็ด เจ็ดยังได้เจ็ด เจ็ดยังได้เจ็ดก็คือเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งได้หนึ่ง นะครับแล้ววานที่แปดยังนะครับได้เจ็ด แปดยังได้เจ็ดนะครับผม แปดเก้าเนาะได้เจ็ดเนาะเก้ายังได้เจ็ดก็คือเก้าแปด มีเลขอยู่ทั้งหมดนะครับแต้มเจ็ดมีอยู่ทั้งหมดสิบคู่นะครับจากเลขร้อยคู่เนาะ เลขร้อยคู่สิมีแต้มเจ็ดอยู่ทั้งหมด สิบคู่นี่เท่านั้นนะครับเพื่อนเพื่อน ได้สิบคู่นี่ก็คือแต้มเจ็ดนะครับ เหมือนกันกับงวดที่ผ่านมานั่นนะครับผมงวดที่ผ่านมานั่นเฮาก็เทียบเพื่อกันนะครับผมเราก็เทียบคือกันนะครับ เฮาก็เทียบเพื่อกันว่าเลขมันชนไปที่แต้มสามนะครับผม เลขมันชนไปที่แต้มสามนี่ แล้วบานที่นี่แต้มสามนี่เฮาสิมาเขียนแต้มสามในเลขทั้งหมดสามสิบคู่นั่นนะครับผมว่ามันสิได้มีเลขจักคู่นะครับก็คือเฮาเขียนตัวนี้ก็คืองวดที่ผ่านมาก็คือแต้มสามนี่นะครับผม แต้มสามตัวนี้นะครับผม มันก็สิทั้งหมดแต้มสามสิมีอยู่ทั้งนี้เลขร้อยคู่นะครับผมเลขร้อยตัวสิมีแต้มสามอยู่สิบคู่นะครับเพราะว่าแต้มของเฮาชนไปที่สามเพียงตัวเดียวนะครับเฮาก็เลยมาจับแต้มสามนะครับก็ที่มีศูนย์ สาม หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ เก้า ห้า แปด หก เจ็ด เจ็ด หก แปด ห้า เก้า สี่นะครับผมแล้วเลขมันก็ออกไปที่สามศูนย์แต้มสามนะครับผมออกไปที่สามศูนย์ งวดนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผมเลขของเฮาน้อยนักน้อยนะที่สีชนตัวเดียวนะครับแต้มร่วมนะครับผมแต้มร่วมชนตัวเดียวน้อยที่สุดมีสองงวดนี้เท่านั้นนะครับผมแต่ว่าเฮาเทียบชนมาในงวดที่ผ่านๆมานั่นนะครับมันสิส้นสองตัวนะครับส้นสองตัวส้นสามตัวก็มีสี่ตัวก็มีนะครับเลขสองสูตรนี่แหละ นะครับในงวดที่ผ่านๆมานั่น นะครับเพื่อนๆเนาะ เฮากระเสให้เพื่อนๆเบิ่งแบบนี้เลยนะครับผม มีอยู่บอกกี่งวดที่มันชนตัวเดียวนะครับอย่างงวดที่ผ่านมานั่นนะครับผมมันก็ชน ตัวเดียวนะครับผมคือเลขสาม สำหรับในงวดนี้นะครับชนไปเพียงตัวเดียวก็คือเลขเจ็ดนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆอย่างงวดที่ผ่านมานั่นนะครับผมงวดก่อนพูดนะครับผมงวดวันที่สิบเจ็ดมกรานะครับสามสิบธันวาคมเห็นออกมาแล้วชนสองตัวนะครับผมก็คือศูนย์กับหนึ่งนะครับแต้มร่วมชนสองตัวก็คือศูนย์กับหนึ่ง นะครับแล้วบาเลขมันก็ออกไปที่หนึ่งแต้มก็คือเก้าสองเนี่ยครับมันออกหนึ่งแต้มเนาะนี่คือแต้มร่วมนะครับผมออกไปที่สองแต้ม นะหนึ่งแต้มนะเก้าสองนะครับเนาะแล้วก็งวด ที่ผ่านมาพูดนะครับสิบหกธันวางวดวันที่สิบหกธันวาตัวนี้ได้ไปที่สามสี่หกแปดเก้า นะครับสามสี่หกแปดเก้าเอามาเทียบใส่ตัวนี้ดูนะครับผมสามสี่หกแปดเก้านี่ตัวนี้นะก็สิบหกธันวาเนาะสามสี่หกแปดเก้านี่สาม สี่ หก แปด เก้าเอาเขียนรีบแล้วนะครับผมเฮากะสิเห็นเลขว่ามันชนกันไปที่สองโตนะครับผมก็คือแปดกับเก้าเนาะนะครับผมมันชนกันไปที่แปดกับเก้านะครับตัวนี้เนาะเลขแต้มร่วมตัวนี้นะครับชนไปที่แปดกับเก้านะครับผมมันชนสองตัว นะครับแปดกับเก้ามันก็ออกไปที่เก้าแต้มออกสามหกเนาะเก้าแต้มเนาะนี่เนาะออกเก้าแต้มสามหกเนาะ แล้วบานที่นี่นี่มันสิส้นกันทีละสองโตแบบนี้นะครับผมมันก็ส้นกันมาหลายงวดอยู่เด้นะครับงวดส้มนี่คือกันนะครับผมงวดที่พันผ่านมานี่ก็ชนสองโตนะครับสามโตสี่โตก็มีแต่มันน้อยมันสิส้นตัวเดียวนะครับเพื่อนๆแล้วสำหรับมันส้นตัวเดียวนี่มันสิมีอยู่สองงวดเท่านี้นะครับเพื่อนเนาะนี่นะครับสองงวดที่ผ่านมานี่งวดก่อนนั่นก็ชนสามตัวเดียวงวดนี้ชนเจ็ดตัวเดียวเพราะฉะนั้นนะครับผมเราจะจับไปที่แต้มเจ็ดนะครับผมแต้มเจ็ดอยู่นี่มีทั้งหมดสิบตัวนะครับนี่มีทั้งหมดสิบตัวนี่นะครับผมแต่อยู่ในสูตรของเฮานั่นนะครับมีแต้มเจ็ดอยู่สามคู่เท่านั้นนะครับผมเหมือนงวดที่ผ่านมาเป๊ะเลยงวดที่ผ่านมาก็มีแต้มสามอยู่เพียงสามคู่เท่านั้นอยู่ในสูตรของเฮาเนาะนะครับเพื่อนๆเนาะแล้วนี่นะครับได้ไปที่สามคู่นี่แปดเก้าเก้าแปดศูนย์เจ็ดเอาคลิปต่อไปเฮาจังมาฟันเด่นว่าคู่ใดมันสิเด่นกว่ากันในสามคู่นี่นะครับเพื่อนๆเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็เสียวฝากเพื่อนๆแบบนี้เลยนะครับผมเอาแอกศิลาไปเพียงซ้ำนี้นะครับผมสวัสดีครับ